สวัสดีครับผมนะครับ ผมแก้ไขตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ผม ให้ไปเป็น 10.9 นะครับ ให้ไปเป็น 10.9 นะครับพี่เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะ กลัวเครื่องของพี่มันจะเก่าไปอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไม่บูตนะครับ ผมก็เลยใส่10.9 ให้ไปนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเราเสียบแฟลชไดรฟ์ไปนะครับ มันจะขึ้น ตัวนี้2อันนะครับ ขึ้น 10.9 Mavericks นะครับ แล้วก็Recovery นะครับ 10.95 นะครับ ตัวนี้จะขึ้น2ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นน่ะให้เราเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ เลือกตัว Mavericks นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นOS นะครับ ที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดลองได้นะครับ เราลองก่อนว่ามัน สามารถที่จะบูตกับเครื่องเราได้เปล่านะครับ ถ้าเปิดเข้าได้นะครับ ก็ เราค่อยมาลงก่อนเราค่อยมาลงทีหลังนะครับ แต่ว่ามันจะบูตช้านะ เพราะว่ามันจะเป็นการแบบบูต OS X จาก แฟลชไดรฟ์นะครับ จะช้าหน่อย แต่เอาไว้เพื่อทดสอบการ ใช้งานว่ามันสามารถบูตได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้เราก็ใช้งานได้นะครับ แสดงว่า เครื่องเราใช้ OS X 10.9 ได้นะครับ นี่เราก็ทีนี้ต่อไปก็เป็นการติดตั้งนะครับ จริงๆผมทำคลิปไว้นะครับใน YouTube แต่ว่าเดี๋ยวผมถ่ายนี้ไปให้อีกส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราพอเรารู้ว่ามันเข้าได้แล้วเราก็ชัตดาวน์ ปิดนะเดี๋ยวเราบูตใหม่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราชัตดาวน์ไปแล้วนะครับ ก็จากนั้นเราก็ใช้วิธีเดิมนะครับ ก็คือเปิดเครื่องแล้วกด option ค้างเนาะนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้า boot option ให้เรานะครับ จากนั้นเราก็ เมื่อกี้เราลองที่ 10.9 Mavericks ไปแล้วนะครับ สามารถบูตได้นะครับ ทีนี้เราก็มาลองที่ตัว Recovery นะครับ ตัวนี้ 10.95 นะ จากนี้จะเป็นขั้นตอนการ ติดตั้งแล้วนะครับ เพราะตอนแรกเราลองบูตแล้วว่ามันสามารถบูตได้กับOS ตัวนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็มา ติดตั้ง นี่นะครับจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราเลือกDisk Utility ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ให้เราเลือกที่ตัวฮาร์ดดิสก์เราเนาะว่าเราต้องการที่จะทำอะไรเนาะถ้าเป็น ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ใหม่นะครับ เช่น SSD ตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยมาใส่ซึ่งยังไม่เคยลงมาก่อนนะครับ ถ้าบางทีก็กรณีที่แบบเราป้องกันที่จะการเกิดปัญหาในการติดตั้งนะครับ ให้เราเนี่ยครับ ให้เราเลือกที่ First It นะครับ เรากด Repair นะครับ หรือกด Verify แล้วกด Repair ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมตัว SSD เรานะครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็ Erase เลยนะครับ เราก็ลบนะครับ ก็เลือก Journal นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กด Erase เลยนะครับ พอเรา erase เสร็จปุ๊บ ให้เรา กดที่ Restore นะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูสุดท้ายนะครับ เมนูสุดท้ายนี่นะครับ Restore นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ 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 มันจะมี2ช่องให้เราเห็นนะครับ2ช่อง ช่องบนกับช่องล่างนะครับ ช่องบนกับช่องล่าง ช่องบนคือ image นะครับ image ก็คือดิสต้นทางนะครับดิสต้นทางก็คือดิสเนี่ยตัวเนี้ย ตัว Mavericks เนี่ยครับ Mavericks 10.9 Mavericks เนี่ยครับ ให้เรามาลากมาวางปุ๊บนี่นะครับ ส่วนดิสปลายทางคือดิสที่เราต้องการจะ restore ไฟล์ไปทับนะครับก็ตอนนี้เราจะทำการติดตั้งโดยการโคลนนะครับ โคลนตัว Mavericks นะครับ ลงไปในฮาร์ดดิสก์เรานะครับ อย่างผมฮาร์ดดิสก์ผมมี2ไดรฟ์นะครับ ผมมี2ไดรฟ์ ผมต้องการติดตั้งลงไปในไดรฟ์นี้นะครับ ในที่ขึ้นว่าไฟล์รูปนี้นะครับ ผมก็ เลือกที่ Mavericks นะครับ ช่องบนเป็น Mavericks นะครับ ช่องล่างผมไม่เอาเลือกให้ผมเมาส์เนี่ยครับ drag นะครับ ลากไฟล์รูปมานะครับ วางที่ช่องล่างนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตัวนี้ช่องบน Image นะครับ Image ให้เลือกไฟล์ต้นทางนะครับ ส่วนช่องล่างให้เลือกไฟล์ปลายทางนะครับ ที่เราต้องการไป restore ไปเอาข้อมูลไปลงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กด restore ได้เลย นะครับ เรียบร้อยแค่นั้นแค่นี้ก็เรียบร้อยได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ก็เอากด restore เสร็จแล้วก็รอจนมันเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ได้เลยนะครับ